สบายตามสไตล์มายุรา
อร่อยไร้กังวลกับ ฟอร์แคร์ กะทิธัญพืช
อ่ะคุณผู้ชมคะและสำหรับช่วงนี้เป็นช่วงอร่อยไร้กังวลกับ ฟอร์แคร์ กะทิธัญพืชค่ะแนะนำก่อนสุภาพสตรีสาวสวยท่านนี้เป็นเป็นคุณแม่ของดิฉันเองชื่อคุณสติธรค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นำคุณแม่มานั่งคุยเพราะว่าคุณแม่เนี่ยนะคะพูดถึงตอนนี้เนี่ยอายุร่วมเจ็ดสิบแล้วนะ
ค่ะ
นะมีโรคอะไรบอกคุณผู้ชมหน่อย
เป็นหลายอย่างค่ะ เป็นเบาหวาน เป็นหัวใจ มีความดันด้วยค่ะ
โอ้มีความนั้นเรื่องปกติของคนอายุมากแล้วก็ชอบรับประทานว่างั้นแต่ว่าเบาหวานก็อยู่กับหมอดูแลอย่างดีไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องนั่นมาก
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะดูแลเรื่องน้ำตาลแล้วก็หัวใจก็ทำ
ทำแล้วค่ะ
ทำอะไรล่ะ
ทำ
บอลลูน
บอลลูนค่ะใส่
ทำบอลลูนเรียบร้อยแล้วแต่ต้องดูแลเรื่องอาหารแม่ต้องดูขนาดไหน
ค่ะ ต้องต้องระวังมากค่ะ
สารอาหารที่เรารับประทานเข้าไปจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องดูแลนะคะเราอาจจะต้องรับประทานเฉพาะธัญพืชมากๆนะคะเพราะสารอาหารที่สกัดจากพวกธัญพืชนั้นจะมีคุณสมบัติช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจช่วยลดคอเลสเตอรอลได้อีกด้วยนะคะอ่ะงั้นวันนี้มีเมนูให้แม่ถูกใจแน่นอนอยากทานอะไรแอบกระซิบอะไรก็ได้ที่เป็นกะทิ อยากทานมากแต่ว่าทานไม่ได้ถูกพี่สะใภ้ดุนะคะวันนี้เดี๋ยวมีให้ทานนะจะเป็นอะไรนั้นถูกใจคนรักสุขภาพแน่นอนเดี๋ยวแม่นั่งอ่านหนังสืออยู่นี้เดี๋ยวจะไปทำให้ทานอ่ะแป๊บหนึ่งค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะค่ะเชิญค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วเมนูวันนี้นะคะก็คือชื่อว่าไข่เค็มหลนไข่เค็มหลนมีอะไรบ้างดูเลยนี่เราก็มีไข่เค็มยีให้ละเอียดอย่างนี้นะคะมีหมูบดมีกุ้งบดมีน้ำมะขามเปียกมีน้ำตาลปี๊บนะคะแล้วก็มีหอมแดงซอยอย่างนี้แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงและที่ขาดไม่ได้ก็ฟอร์แคร์กะทิธัญพืชแล้วนะคะก็นำฟอร์แคร์กะทิธัญพืชใส่ลงไปอืม เราก็เอา ที่เรายีไว้เรียบร้อยนะคะ พอเริ่มเดือดอีกสักนิดนึงใส่หมูบด แล้วก็เอากุ้งค่ะ อืม อืมหอมทีเดียวค่ะเราก็ปรุงรสนะคะโดยใช้น้ำตาลน้ำมะขามเปียกค่ะ พอคนเคี่ยวจนเข้ากันคิดว่าแหมน่าจะสุกได้ที่แล้วนะคะชิมรสตามชอบใจเลยนะคะเปรี้ยวหวานเค็มเค็มก็จะได้เค็มของไข่เค็มนะคะหวานน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำมะขามเปียกและที่สำคัญมีความมันของฟอร์แคร์กะทิธัญพืช อ่ะเสร็จแล้วสุดท้ายเราก็ใส่หอมแดงค่ะ พริกชี้ฟ้าแดง เสร็จเรียบร้อยเราก็รับประทานกับผักสดทุกชนิดอืม น้ำลายหกแล้วแหมคุณผู้ชมคะหอมน่าทานเดี๋ยวคงจะต้องเอาไปให้คุณแม่ทานกับข้าวแหมคนรักสุขภาพต้องทานอย่างนี้ค่ะ มาแล้วอ่ะแม่ลองทานได้เลยอ่ะเดี๋ยวจะตักให้ชิมนะชิมกับข้าวสวยร้อนๆลองดูเมนูไข่เค็มหลนอันนี้อร่อยแน่นอน อ่ะ รับรองได้เลยนะคะว่าอร่อยแบบไร้กังวลนะแต่เชื่อว่าเมื่อคุณรับประทานเมนูนี้แล้วต่อให้วัยของคุณจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ แต่สุขภาพหัวใจของคุณต้องดีอย่างแน่นอนนะคะอ่ะรับประทานดูนะคะค่ะคุณผู้ชมคะเป็นไงคะ มันไหมหวานไหม
อร่อยค่ะหวานมันดีค่ะ
เอ อเห็นมาวันนี้
อืมอร่อยค่ะ
ปล่อยให้วันหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้อดอีกแน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะตรงนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับ ฟอร์แคร์ กะทิธัญพืชอร่อยไร้กังวลสนับสนุนรายการของเรานะคะคงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่กับสบายสไตล์พยุราแต่ว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวพบกับรายการต่อไปของทางสถานีได้เลยวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชิมชิมเลย
สบายตามสไตล์